สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่าน พบกับอาจารย์จินตนานะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟัง เราไปฟังกันเลยค่ะ ต้องเรียนว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีวันสำคัญที่อยากนำมาฝากท่านผู้ฟังนะคะ คือวันมวยไทย วันมวยไทยจะตรงกับวันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยถือเอาวันที่สมเด็จพระสันเพชรที่แปด คือสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ เสด็จขึ้นครองราชย์ด้วยพระองค์เนี่ยทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านมวยไทย และเป็นที่ประจักษ์มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏชัดเจน มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของชนชาติไทยมาตั้งแต่โบราณ ดังปรากฏในประวัติศาสตร์ และพงศาวดารมาทุกยุคทุกสมัย เป็นการใช้อาวุธของร่างกาย เก้า อย่าง หรือที่เรียกว่านวอาวุธ ได้แก่ มือสอง เท้าสอง เข่าสอง ศอกสอง และศีรษะหนึ่ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ประเภทหนึ่งของโลกจากความสำคัญดังกล่าวนี้ กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม จึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนมวยไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งจะเป็นมาตรการสำคัญในการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักในคุณค่าการยกย่ององค์ความรู้ และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับภาคเอกชน ที่ดำเนินการเกี่ยวกับมวยไทย และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง มีมติเป็นเอกฉันท์ในการร่วมกันผลักดัน ให้มีการสถาปนาวันมวยไทยขึ้น โดยได้พิจารณาจากข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบ ซึ่งในที่สุดได้เห็นชอบให้วันขึ้นเสวยราชสมบัติของสมเด็จพระสันเพชรที่แปด คือสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ ตรงกับวันที่หกกุมภาพันธ์ เป็นวันมวยไทยสมเด็จพระสันเพชรที่แปด เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถในด้านมวยไทยเป็นที่ประจักษ์ เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีความสามารถเกี่ยวกับมวยไทยมาก ทรงคิดท่าแม่ไม้มวยไทยขึ้นมาเป็นแบบฉบับเฉพาะของพระองค์ เรียกว่ามวยไทยตำรับพระเจ้าเสือ และได้รับการถ่ายทอดเป็นตำรามวยไทยให้แก่คนรุ่นหลังจนถึงทุกวันนี้ สมเด็จพระสันเพชรที่แปด เป็นพระมหากษัตริย์ที่ใช้ศิลปะมวยไทยในการปกป้องราชอาณาจักรให้รอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของชาวต่างชาติ ในการนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดให้วันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมวยไทย ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากวิกิพีเดีย ก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ดอกไม้ชนิดหนึ่งที่คน รักนิยมมอบให้แก่กันก็คือดอกกุหลาบสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่กำลังคิดว่าจะเลือกมอบดอกกุหลาบให้กับหวานใจตัวเองกำลังคิดไม่ตกว่าจะเลือกดอกกุหลาบสีอะไรมอบให้กับเขาดีเนื่องจากดอกกุหลาบสีต่างกันความหมายก็ต่างกันเรามาดูความหมายนะคะลักษณะของกุหลาบและสีต่างกันเป็นความรู้สึกกับผู้ที่กำลังตกอยู่ในความรู้สึกถึงความรักจะเลือกกุหลาบที่สะท้อนความในใจของตัวเองได้อย่างเหมาะสมกุหลาบแดงและขาวรวมกันนะดอกไม้สำหรับสื่อความหมายให้รู้ว่าสองเราเป็นหนึ่งเดียว กุหลาบสีชมพูดอกไม้สำหรับความงดงามและความอ่อนโยนกุหลาบสีเหลืองเป็นดอกไม้ที่บอกเป็นในว่าขอเป็นชู้ทางใจหมายถึงความสุขสนุกสนานร่าเริงกุหลาบสีส้ม เป็นดอกไม้เพื่อบอกความในใจถึงความรักและสิ่งที่ผ่านมา กุหลาบสีแดงเข้มสีเหมือนไวน์แดงอะค่ะแทนคำว่าเธอช่างสวยเหลือเกินกุหลาบขาวดอกไม้สำหรับบอกว่าฉันรักเธอด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกุหลาบตูม มีทั้งใบและหนามเป็นดอกไม้ที่บอกให้รู้ว่า แม้ฉันจะวิตกอยู่บ้าง แต่ก็รู้ว่าเธอคงไม่ปฏิเสธกุหลาบตูมที่ริดใบทิ้งไปหมดดอกไม้ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ให้รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างน่ากลัวไปหมดกุหลาบตูมที่ริดหนามหมดดอกไม้ที่แสดงให้เห็นถึงความหวังที่มีอย่างเปี่ยมล้นกุหลาบตูมสีแดงดอกไม้ที่แสดงให้เห็นถึงความรักที่ไร้เดียงสารักของฉันเพิ่งแรกแย้มและอ่อนต่อโลกกุหลาบตูมสีขาวเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความมีเสน่ห์น่าหลงไหลไร้เดียงสาในความรักดอกกุหลาบบานหนึ่งดอกกุหลาบตูมสองดอกหมายถึงว่านี่คือความรักที่ฉันแอบซ่อนไว้กุหลาบบานสีแดงดอกไม้สำหรับบอกให้รู้ว่าฉันรักเธอเข้าแล้วกุหลาบสีแดงที่โรยแล้ว เป็นดอกไม้ที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าความรักของเรานั้นจบลงแล้วกุหลาบสีขาวที่โรยแล้วดอกไม้สำหรับแทนความหมายว่าเสน่ห์ของเธอมันจืดจางลงแล้วโอ้ใจร้ายอ่ะกุหลาบไร้หนามเป็นดอกไม้ที่สื่อให้รู้ว่าเธอช่างมีเสน่ห์น่าหลงไหลแม้ยามแรกพบ กุหลาบดอกเดียว ดอกไม้สำหรับแทนความรัก รักฉัน แม้เรียบง่ายแต่ก็มั่นคงอยู่กับเธอเพียงผู้เดียวให้ดอกเดียวนะคะความหมายเป็นแบบนี้เลยรักฉันแม้เรียบง่ายแต่ก็มั่นคงอยู่กับเธอผู้เดียวขอบคุณข้อมูลนี้จากสนุก ดอท คอม ค่ะ มาต่อกันที่ข้อมูลนี้เลยนะคะหวีผมเพื่อสุขภาพอุปกรณ์หวีผมเพื่อสุขภาพจะต้องใช้หวีที่ทำด้วยไม้เท่านั้นสมัยโบราณเนี่ยนิยมไม้ของต้นท้อห้ามใช้หวีพลาสติกหรือหวีที่ทำด้วยโลหะเวลาที่จะหวีนะคะจะมีเวลาหลังตื่นนอนตอนเช้าหลังพักเที่ยง ก่อนนอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางคืน วิธีการหวีหวีจากบริเวณหน้าผากผ่านกึ่งกลางศีรษะไปที่ท้ายทอย เริ่มต้นใหม่นะคะ ให้หวี ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อนาทีช้าๆ แล้วค่อยเพิ่มความถี่เร็วขึ้น กำลังที่ใช้ปานกลางเหมาะสม ไม่ขูดรุนแรงจนผิวหนังถลอก หวีเพื่อการป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ ควรหวีวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละ สามถึงห้า นาที แล้วถ้าหวีเพื่อการรักษาล่ะ ควรหวีวันละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ ห้าถึงสิบ นาที เทคนิคตรงนี้ก็ให้แรงกว่าปกตินิดหน่อย ถ้าไม่มีหวีใช้นิ้วหวีแทนนะคะ ความสำคัญส่วนศีรษะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเลือดเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยงมากมาย มีจุดฝังเข็มจำนวนมาก เป็นที่บรรจบของเส้นลมปราณหยางจำนวนมาก มีความสัมพันธ์กับการไหลเวียนเลือดในสมอง ไม่ว่าจะเป็นสมองส่วนเปลือก สมองส่วนกลาง สมองเล็ก ต่อมใต้สมองเป็นต้น ซึ่งควบคุมส่วนต่างๆของร่างกาย การกระตุ้นผิวหนังศีรษะโดยการหวีผม ก็เหมือนกับการนวดหรือการฝังเข็มจะทำให้ประสาทส่วนปลาย หรือจุดฝังเข็มถูกกระตุ้น ทำให้สมองได้รับการกระตุ้น เส้นลมปราณหยางต่างๆก็ถูกกระตุ้น ทำให้มีการปรับสมดุลไหลเวียนบริเวณผิวหนัง กล้ามเนื้อ และภายในสมอง มีการผ่อนคลายของระบบประสาทที่ศีรษะและทั่วร่างกาย ลดความตึงเครียด ขอบคุณข้อมูลนี้จากหมอชาวบ้าน พักสักครู่นะคะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบายระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน มี สาม สูตรให้เลือก สูตรบำรุงกลิ่นลาเวนเดอร์ ที่ผสานคุณค่าจากธนาคา ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขน สูตร whitening กลิ่นซากุระ ผสานวิตามิน บี สาม และ เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ สูตรดั้งเดิมกลิ่นเมนทอล ปกป้องยาวนานมากยิ่งขึ้นกว่าสูตรอื่น มาพร้อมสัมผัสความเย็นจากเมนทอล หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ Arty Professional Super Perfect Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวก แป้งขั้นเทพ แป้งผสมรองพื้น ควบคุมความมัน กันน้ำ กันเหงื่อ สีแป้งไม่เปลี่ยนระหว่างวัน ผิวหน้าเนียนสวยใส มั่นใจตลอดเช้าจรดเย็น พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยค่า เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวก มีทั้งหมด สอง โทนสีให้เลือก สี ซี หนึ่ง สำหรับผิวขาว และสี ซี สอง สำหรับผิวสองสี หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น สาขาใกล้บ้าน ราคาพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ใกล้ที่ไหน ช็อปที่นั่นนะครับ
ตัวเองเอาน้ำจิ้มไก่ตาแม่ปานอมมาปะ
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ทำไมมันอร่อยขึ้น
มันเหมือนเดิมแหละ แค่เปลี่ยนเป็นแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ป๊อปคอร์น เดลิเวอรี่ เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ กรุ๊ป เรายังคงสร้างความอร่อยให้อย่างไม่หยุดยั้ง ตัวไกลไม่เป็นไร แต่ความอร่อยต้องอยู่ไม่ห่าง สามารถสั่งผ่าน เดลิเวอรี่ ห้า ช่องทาง ได้แก่ GrabFood ส่งฟรี สาม กิโลเมตรแรก ใส่โค้ดป๊อปคอร์น ไลน์แมน ส่งฟรี สาม กิโลเมตรแรก ไม่ต้องใส่โค้ด ฟู้ดแพนด้า ส่งฟรีในระยะทำการ โกเจ็ก หรือ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอทซีก ดอทสโตร์ ส่งฟรี หก กิโลเมตรแรก เมื่อซื้อสินค้าครบ สองร้อยยี่สิบ บาท ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ บัวสวรรค์ไม้มงคลร่มรื่นแม้พื้นที่บ้านน้อยก็ปลูกได้นะคะ บัวสวรรค์หรือกัตตเวีย เป็นต้นไม้มงคลที่มีดอกสวยงาม ที่นิยมปลูกในเขตร้อน ใกล้เส้นศูนย์สูตร สามารถปลูกในบ้านได้ ต้นไม้ใหญ่แต่ก็สร้างร่มเงาได้ดี มีกลิ่นหอม สร้างความสดชื่นให้กับบ้าน และมีรากดิ่งลึกไม่กระจายชอนชัยไปทำลายอาคารหรือบ้านให้เกิดความเสียหายอีกด้วย จึงทำให้สามารถปลูกได้ทุกส่วนของบ้าน แม้แต่ทาวน์โฮมหรือบ้านที่มีพื้นที่เล็กๆ ก็สามารถปลูกได้ ชื่ออื่นๆของบัวสวรรค์นะคะ มีชื่อว่าบัวดิน บัวฝรั่ง ถิ่นกำเนิด กำเนิดที่อเมริกาเขตร้อน เวเนซุเอลา กรียานา ซูรินัม เปรู และบราซิล บัวสวรรค์ถือเป็นต้นไม้ในหลักธรรมทางพุทธศาสนา จากการเปรียบเทียบบัวสี่เหล่า ซึ่งบัวสวรรค์เป็นบัวที่เกิดบนบก ไม่ได้เกิดในน้ำ นอกจากนี้ยังถูกตั้งชื่อสกุลตามพระเจ้ากุสตาฟที่สาม กษัตริย์ของสวีเดน ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และยังได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ส่วนประกอบของบัวสวรรค์ ลำต้นมีขนาดกลาง สูงประมาณ สี่ถึงสิบห้า เมตร เปลือกต้นมีสีน้ำตาลเข้ม ลำต้นตรง รอบลำต้นกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร หรือ หนึ่ง ฟุต หรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ ตามลำต้นจะมีตุ่มขนาดต่างๆ ผิวลำต้นหยาบขรุขระ ใบลักษณะใบของบัวสวรรค์เนี่ยเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับ รูปไข่ หรือรูปหอก โคนใบสอบเรียว ปลายใบแหลม ขอบใบหยัก ดอกของบัวสวรรค์จะออกดอกเป็นช่อ แบบช่อเชิงหลั่น สั้นๆ จะออกดอกบริเวณที่ยอดตามซอกใบ หรือปลายกิ่ง หรือตามลำต้น มีกลิ่นหอม มีกลีบดอกหนา จำนวนกลีบประมาณ หกถึงเก้า กลีบ ลักษณะค่อนข้างกลม ขอบกลีบเป็นคลื่นหยัก งอ ปลายกลีบจะมีสีเข้มกว่าโคนกลีบ มีสีขาว หรือขาวอมชมพู ส่วนล่างเนี่ยจะมีสีขาว ส่วนบนจะเป็นสีชมพู และมีเกสรเพศผู้จำนวนมาก แล้วก็มีก้านเกสรเพศเมียสั้น ดอกมักออกซ่อนอยู่ภายในทรงพุ่ม ออกดอกตลอดปี ดอกบานและร่วงภายใน หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น เขาจะออกดอกภายใน หนึ่งถึงสอง วัน คือร่วงเร็วอะค่ะ แต่ก็มีกลิ่นหอมน่าปลูกนะคะ ผลของบัวสวรรค์เป็นผลแห้งแตก แบบมีฝาปิดกลม ปลายแบน คล้ายรูประฆังคว่ำ กว้าง เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร ยาวได้ถึง แปด เซนติเมตร ปลายผลตัดแบน ผลอ่อนมีสีเขียว เมื่อแก่จะมีสีน้ำตาลอมเขียว ผิวขรุขระไม่เรียบ ผิวมีช่องอากาศกระจาย เมล็ดรูปร่างไม่แน่นอน ยาวประมาณ หก เซนติเมตร ภายในผลมีเนื้อสีเหลือง และมีเมล็ด สาม เมล็ด เมล็ดของบัวสวรรค์มีสีดำ ผิวเกลี้ยงเป็นมัน รูปไข่เบี้ยว ที่ขั้วผลมีเนื้อสีเหลืองติดอยู่ กว้าง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง เซนติเมตร สายพันธุ์ของบัวสวรรค์ บัวสวรรค์เดิมจะมีสีชมพู ส่วนใหญ่จะปลูกกันเพื่อความสวยงาม แต่มีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าบัวสวรรค์ดอกขาว เกิดจากการนำบัวสวรรค์สีชมพูไปเพาะเป็นต้นกล้า แล้วนำไปปลูกเลี้ยงจำนวนหลายต้น ทำให้ดอกมีสีขาว แตกต่างจากสายพันธุ์เดิมอย่างชัดเจน และยังทำให้ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งเกิดจากการกลายพันธุ์ จึงกลายเป็นบัวสวรรค์สายพันธุ์ใหม่วิธีการปลูกบัวสวรรค์ บัวสวรรค์สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ เพราะทนต่อสภาพแวดล้อม การปลูกบัวสวรรค์นิยมปลูกโดยการตอนกิ่งและปักชำหรือเพาะเมล็ด โดยใช้เมล็ดจากธรรมชาติ แต่เมล็ดของบัวสวรรค์นั้นจะมีขนาดใหญ่และหนัก จึงไม่สามารถกระจายออกไปได้ไกลในอากาศ ดังนั้นจึงจะร่วงอยู่ใต้ลำต้น และจะงอกขึ้นมาใหม่เมื่อเมล็ดเน่า การเพาะเมล็ดใช้เวลาถึงห้าปีในการออกดอก ซึ่งหากปลูกด้วยการตอนกิ่งหรือปักชำจะได้ผลผลิตที่เร็วกว่า วิธีการดูแลนะคะ บัวสวรรค์ชอบแสงแดดหรือแดดลำไร ควรปลูกในที่โล่งแจ้ง การรดน้ำให้รดน้ำเช้าเย็น ยกเว้นในช่วงหน้าฝน เพราะบัวสวรรค์ชอบน้ำปานกลางถึงมาก บัวสวรรค์จะชอบดินที่มีการระบายได้ดี อย่างดินร่วน ดินร่วนปนทราย ข้อดีนะคะ ข้อดีของบัวสวรรค์เป็นพันไม้หอมที่ดูแลง่าย ทนต่อสภาพแวดล้อม แข็งแรงไม่ต้องดูแลมาก เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกประดับบ้านเป็นอย่างยิ่ง ใบไม่ค่อยร่วง ใบหนาทึบเหมาะกับการปลูกกองแสง ลดความร้อนของตัวบ้าน ดอกสวยหอมชื่นใจ มีดอกคล้ายดอกบัว เมื่อดอกโรยจะมีผลคล้ายฝักบัวอีกด้วยค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนดอกบัว ประโยชน์ของบัวสวรรค์ ปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะใบจะมีสีเขียวสดตลอดปีช่วยให้บ้านดูร่มเย็น ร่มรื่น เย็นสบาย เยื่อไม้บัวสวรรค์ใช้ทำได้ น้ำจากก้านดอกอ่อน สามารถนำไปหมักและกลั่นนำมารับประทานสร้างความสดชื่น ลำต้นตรง สามารถนำไปใช้สำหรับการก่อสร้างได้ เปลือกลำต้นใบและผล ใช้ในการทำพลาสเตอร์ยาได้ สรรพคุณของบัวสวรรค์ ใบสามารถนำไปต้ม ทำยาแก้พิษไข้แก้หวัดก้านดอกอ่อนสามารถนำไปหมักและกลั่นทาน ช่วยบำรุงโลหิต บำรุงธาตุ ใบอ่อนและเปลือกไม้ชั้นในสามารถนำไปผสมเกาหลินในน้ำเย็น ทำเป็นยาแก้อาเจียนในทารก ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากเกษตร ทูเดย์ ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรโลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการ ดังนี้ค่ะบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี บริษัท ห้าตะขาบซิมเทียมฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บริษัทไทยเฮิร์บเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ผลิตภัณฑ์แป้งระงับกลิ่นกาย ตราเต่าเหยียบโลก บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทย แม่ประนอมจำกัด ผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาตราแม่ประนอม รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป เอ็มพาส บัตรสมาชิกดูหนังสุดคุ้มความบันเทิงไร้ขีดจำกัด ดูหนังเหมาจ่ายแบบรายเดือน จ่ายเดือนละครั้ง ดูได้ทุกเรื่อง ดูได้ทุกรอบ ดูได้ทุกสาขา เริ่มต้นเดือนละ สองร้อย บาท สมัครได้แล้วทุกเจนวันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ใกล้บ้านคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม
ตัวเองเอาน้ำจิ้มไก่ตาแม่ปานอมมาปะ
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ทำไมมันอร่อยขึ้น
มันเหมือนเดิมแหละแค่เปลี่ยนไปแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ใหม่ เซรั่ม บี เอส ซี วิตามิน ไบรท์เทนนิ่ง เซรั่ม วิตามินซีสูง สามสิบสอง เท่า ผิวใสนุ่มเด้งเปล่งประกาย ดูมีออร่า ด้วยคุณค่าสุดเข้มข้นที่คัดสรรอย่างดีเพื่อสาวๆโดยเฉพาะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ส่วนผสมจากวิตามินซีและวิตามิน บี สาม ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ไวโรสเซล่า ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนาน ผิวแลดูกระชับเปล่งปลั่ง สกินการ์ด สารสกัดธรรมชาติปกป้องผิวจากมลภาวะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้บ้านคุณ ปริมาณ ห้าสิบ กรัม ในราคา สี่สิบเก้า บาท
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด